สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องสุขุมคนครับ สายด่วนมาพี่น้องหลายสายหลายสำนักหลายอาจารย์มามือเลขออกลงบอท่าน หลายสำนักพี่น้องอาจารย์หนุ่มอุบล อาจารย์เมืองสกลมื้อนี้ ยังบ่ทันได้ลงเพิ่นพี่น้องมื้อนี้สายด่วนจากคุณพ่อดีระยองโทรมาหาสายพี่น้องแอดก็รับสายบ่ได้ เพราะว่าแอดทำคลิปของเด็กน้อย หนึ่งปีสี่เดือนเพราะว่าติดเกาะติดสถานการณ์เพิ่นให้พี่น้องแฟนช่องได้ชมนำกัน เพราะสัญญาเพิ่นไว้ว่าต้องลงคลิปให้เพิ่นตอนเช้า เวลานี่เที่ยงแล้วพี่น้องที่ท่านบ่ท่านบ่ฮู้ แต่แอดกะ ถือโอกาสลงให้พี่น้อง นะครับได้ชมนำกันสำหรับพ่อดี ระยอง นะครับเมื่อกี้รับสายเพิ่น ยากหลายพี่น้องนะครับ อ่าสำหรับเลขพ่อดีระยองโค้งสุดท้ายงวดที่ผ่านมาก็แตกที่เจ็ดเก้า นะครับโค้งสุดท้ายเพิ่นงวดนี้เพิ่นมาเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าแล้วก็ห้าศูนย์ด้วยพี่น้องมีเลขสามตัว ไอ้พี่น้องไปหาซื้อเอาพี่น้อง นะครับเว้าสู่พี่น้องฟังเฮ็ดคลิปสั้นๆนะครับเอาบ่ยาวเด้อพี่น้องเอาเนื้อเนื้อ แข็งแข็งแก่นแก่น นะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดเป็นเลขดับพี่น้องไม่ต้องซื้อ นะครับเป็นเลขดับเจ็ดห้าห้าเจ็ดไม่ต้องไปซื้อให้เสียตังค์เลยพี่น้องเรื่องงวดนี้บ่มาล้านเปอร์เซ็นต์เจ็ดห้าห้าเจ็ด นะครับบอกพี่บอกน้อง นะครับพี่น้องซื้อซื้อเจ็ดศูนย์ก็เลขดับด้วยพี่น้อง นะบอกบอกก่อนมาได้แค่ห้าศูนย์ให้พี่น้องไปจัดการที่ห้าศูนย์พ่อ นะครับมาได้ตัวเน้นก็คือห้าศูนย์ นะบอกแล้วแอดก็จะไปซื้อห้าศูนย์เลขผู้ท้าย ตรงกับเลขของอาจารย์ดีระยองแต่ว่าในสูตรของแอดมันตรงกับเลขที่ไม่มาด้วยกันนะครับพี่น้อง เลขมาด้วยกันก็คือห้าอ่าเจ็ดห้า ห้าเจ็ดมันบ่มันบ่น่าจะออกนะพี่น้องว่าง่ายๆแต่ก็เลขเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดมันก็บ่น่าจะออก นะครับมันน่าจะออกได้คือห้าศูนย์พี่น้อง นะครับแอดก็จะเลยไปจัดห้าศูนย์ไว้พี่น้อง เอามี เรื่องใดดีๆ เอออื่นน้ำก็บ่ลงพี่น้อง กินซื่อๆได้พี่น้องมันฮ้อน เรื่องใดดีๆตัวเลขดีๆก็เว้าสู่พี่น้องฟังนำกัน นะครับตัวเลขที่ อาจารย์ดีระยองหรือว่าพ่อดีระยองงวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้ายก็บ่ได้ลงเพิ่นเจ็ดที่เก้าเก้าเจ็ดพี่น้อง นะครับงวดนี้โค้งสุดท้ายเพิ่นก็มา ที่เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์และเจ็ดห้าได้พี่น้องเด้อ นะครับแต่แอดก็สิเว้าสู่พี่น้องฟัง สำหรับเลขเจ็ดศูนย์แอดบ่มักนะครับเจ็ดห้าแอดกับบ่มัก ที่ตัวที่มักอยู่นั่น มีห้าศูนย์ศูนย์ห้าพี่น้อง นะครับมัก นะครับ มักน้ำพอดีระยองอยู่สำหรับเลขตัวนี้ นะครับถือโอกาสรีบลงให้ นะครับท่านบ่ท่าน นะครับ กะอยู่กับ อ่าอินเทอร์เน็ตได้พี่น้องเด้อนะครับอินเทอร์เน็ตเร็วกะได้ลงให้เร็วแล้วเร็วขณะนี้เวลาเที่ยงแล้วพี่น้อง เวลาเที่ยงแล้วนะครับ อืมเวลาเที่ยงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเว้าสู่กันฟัง อืมสำหรับผู้มัก สำหรับผู้บ่มักก็แล้วไปพี่น้อง นะครับจัดซื้อหาเอาสำหรับเลขเด็กน้อยก็คือสี่สี่เก้า เก้าสี่สี่เก้าพี่น้อง อับลงให้แล้วเมื่อเช้านี้ นะครับ อืมเว้าสู่กันฟังมีตัวดีตัวดีรีบเอามาลง อ่าพอเวลานี้มันก็เวลาเที่ยงแล้ว นะครับลงคลิปคงจะประท่านดอกพี่น้องทั้งจะอัปโหลดทั้งจะตัดต่อคลิป นะครับส่วนที่แล้วก็จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าเพราะว่าอินเทอร์เน็ตแอดมันบ่เร็ว นะครับเพราะว่าบ่ได้ใช้ไวไฟ นะครับเนาะ อาขอบคุณขอบคุณคุณพ่อดีระยองนะครับคุณพ่อดีระยอง ที่ส่งแนวทางมาให้ ที่โทรมาบอก นะครับเวลามือเลขออกเนี่ยผมบ่มีเวลาลงเลย นะครับแม้แต่สรุปหวยบ่ได้สรุปสองงวดแล้วพี่น้องงวดที่ผ่านมา หวยก็ไม่ได้สรุปวันนี้งวดนี้ก็ไม่ได้สรุปเอาตัวตัวเลขมาลงให้ นะครับสำหรับเลขของอาจารย์หลายๆสำนัก ส่งมาให้มือนี้แอดบ่ได้ลงให้นะครับ เพราะว่าแอดลงประท่าน ลงประท่านหนึ่งเพราะว่าแอดติดตามเลขเด็กน้อย ติดตามเลขเด็กน้อยอายุหนึ่งปีสี่เดือน นะครับหรือว่าเลขน้องอาชิน นะครับเจ้าของตัวเลขเจ็ดเก้า นะครับห้างวดติดห้างวดซ้อน ด้วยกันเป็นแสนเป็นแสนพี่น้องงวดนี้ตามตัวเจียงตรงคือสี่สี่เก้า ตัดเลนก็สี่สี่เก้าสี่พี่น้องแล้วก็ อย่าลืมสี่หกนำ นะครับ เอาบอกเกี่ยวเวลาเวลาเตือนตัวเลขแนวทางของพ่อดีระยองมีสามชุดสามหาง นะครับก็คือเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าและห้าศูนย์พี่น้องนะครับสื่อล่างสื่อบุญนำเด้อพี่น้องเด้อโค้งสุดท้ายของเพิ่น นะบอกสู่กันฟังตอนนี้อยู่ที่เซเว่นพี่น้องอยู่อำเภอภูเวียง นะครับอยู่อำเภอภูเวียง แอดกับมานั่ง อยู่ในเซเว่นพี่น้องเพราะว่าแอดบ่มีหม่องสิไปนั่ง หม่องใดเซเว่นเย็นแอดก็ไปนั่งพี่น้อง นะครับหาบางนั่งเย็นๆนะครับ วาสนาอยากมี ห้องแอร์นอนอยู่ในบ้านอยู่พี่น้องนั่งอยู่ในบ้านเฮ็ดคลิป นะครับถ้ามีห้องแอร์จากเล็กจากน้อยจากห้องนั่งเฮ็ดคลิปในบ้าน ก็สิสะดวกสบายกว่านี้อยู่พี่น้องนะครับอันนี้ แอดก็ต้องเดินทางมาที่เซเว่นนะครับก็ทำคลิปนำเข้าห้องแอร์นำ นะครับก็เว้าสู่กันฟัง สำหรับแนวทางของพ่อดีระยอง นะครับก็ที่เป็นกุกกุกคักคักแน่เพราะว่ามือเลขออกขณะนี้เวลาเที่ยงแล้วพี่น้อง นะครับ น้ำบันนอกคอกหน้าเฮาก็หาซื้อบ่ได้แล้วพี่น้องแต่ว่าลงให้พี่น้องให้เบิ่งให้ชมนำกันเพื่อ พี่น้องจะได้รู้ว่าเลขเพิ่นถือหรือบ่ถือ งวดที่ผ่านมาก็บ่ได้ลงให้เพิ่นเพิ่นส่งมาเสียล่ะพี่น้อง ส่งมาทางไลน์ แอดก็ค่าเฮ็ดคลิป น้องอาชิน นะครับเพราะว่าพี่น้องติดตามรอคอยหลาย นะครับน้องอาชินเมื่อเลขออก สายก็โทรเข้ามาหลายพี่น้อง จำเป็นก็ต้องเฮ็ดคลิปน้องอาชินก่อน นะครับเพราะว่าเด็กน้อยเพิ่นถือมาหางวดซ้อนแล้วก็เม็ดเดียวพร้อม นะครับเอาน้องอาชินน้องมะลิเม็ดเดียวตัวเดียวกันพี่น้องน้องมะลิเก้าสี่ นะครับน้องอาชินสี่สี่เก้า นะครับรอเบิ่งนำกันสำหรับเลขอีพ่อกะ เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าห้าไม่มีขายแล้วพี่น้อง นะครับเจ้ามือย่านย่านจนหัวโปกแล้วพี่น้องเก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าห้า สำหรับตัวเลขของอีพ่อผีอีพ่อได้พี่น้องเด้อสำหรับเลขผีอีแม่ก็คือ เจ็ด เจ็ดหก นะครับเจ็ดแปดแล้วก็หกแปดได้พี่น้องเด้อ นะครับตามตัวคือกัน นะครับเพิ่นให้มาตามตรงตรงแต่ว่าแอดตัดเด่น ตัดออกมาให้เป็นเลขสองสองตัวสามชุดสามหาง เอาเบาสู่พี่น้องฟังเป็นที่เรียบร้อย นะครับคลิปนี้เป็นคลิปของอาจารย์ ดีระยองหรือว่าพ่อดีระยอง นะครับเพิ่นให้มากก็คือ ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดห้าห้าเจ็ดพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่งให้ดีนะครับแอดบริเขียนตัวเลขลงพี่น้องเบิ่งให้มันจบพี่น้องก็เห็นตัวเลขนำกันนะครับอยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆสุขทุกคนพี่น้องถือโอกาสรีบลงอยู่ทางอำเภอภูเพียงอยู่หน้าเซเว่น นะครับเว้าสู่กันฟังพี่น้องนะครับมีเวลาซื้อใดก็ซื้อ นะครับมีเวลาซื้อใดก็ซื้อได้พี่น้องเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้ขอพี่น้องโชคพี่น้องมานเฮงๆปังๆช่วงเวลาสี่โมงแลงเครื่องมือนี้นะครับโชคมานทุกผู้คนพี่น้องสวัสดีครับ